ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่เขาล่ำลือกันว่าก็เกลือพอสมควร ระดับ เอส พี เลยนะทุกคนผมไม่แน่ใจมันออกจากกล่องไหนเหมือนกันนะสี่ดาว อันนี้คือได้มาแบบในซีลเลยนะทุกคน แต่คะแนนที่ออกมาก็คือนี่
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมบูมจาก channel BoomSteiger นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะซองสุ่มการ์ดนารูโตะนะครับ เหมือนเดิมเนาะ เป็นกล่องที่ยังไม่ได้ทำไปในช่อง น่าจะได้มาช่วงตั้งแต่กล่องเซียนรอบที่แล้วนะที่เคยบอกไปกล่องนี้นะครับ คือกล่องแดงนะครับ เป็น rank เดียวกันกับกล่องสีส้มที่ผมแกะไปนะครับ ก็คือแบบระดับกลางๆหน่อยเนาะ แล้วก็วันนี้เลยนะครับ มีมาส่งสองกล่องก็คือกล่องนี้ จะเป็นระดับเดียวกันกับกล่องแดงอันนี้นะครับ ถ้านับเป็น gen ก็คือรุ่นสีส้มคือ gen หนึ่งอันนี้คือ gen สอง แล้วก็อันนี้คือ gen สามนะครับ เออ อันนี้ก็รอดูไปแล้วกันนะครับ อีกอันนึงโหมดเซียนนะครับ ทั้ง สามกล่องนี้เป็นของเขาเรียกกันว่า Pierrot China อย่างกับชื่อนักฟุตบอลเนาะ เออ ก็นี่นะครับ อันนี้กล่องนี้เป็นกล่องเซียน โหมดเซียนนะครับ เดี๋ยวคงมาแกะให้ดูเนาะ เดี๋ยวก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูแกะกล่องแดงกล่องนี้นะ เดี๋ยวผมเอาของมาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นของน้องท่านหนึ่งแนวฝากผมมาเกรดพอดีผมได้โควต้ามาห้าใบ ก็แบ่งให้น้องหนึ่งใบนะครับ เป็นกลุ่มหมวกฟางนะครับ ระดับสี่ดาว อันนี้คือได้มาแบบในซีลเลยนะทุกคน อยู่ในซองเลยนะ ตอนที่เอาไปเกรดนะครับ แต่คะแนนที่ออกมาก็คือนี่ เก้าจุดห้า นะครับ ถูกหัก corner น่าจะเป็นตามขอบครับ มีรอยเนาะ แล้วก็ surface เก้า อืม แล้วก็ centering กับ edge ก็คือไม่มีรอยอะไรเลย ได้สิบคะแนนนะ ก็เป็น เก้าจุดห้า คะแนน คะแนนรวมเนาะ มาแบ่งกันเพื่อนๆชมแล้วกันเนาะว่าอันนี้ก็ไปเกรดมานะ เดี๋ยวจะส่งคืนน้องเขาละ ด้านหลังนะครับ เอส อี ซี สอง เบอร์ที่ห้านะครับ ระดับอะไรนี่ผมไม่แน่ใจ ผมไม่ได้เก็บเนาะ การ์ดเวเฟอร์ กลุ่มหมวกฟางมีนามิ ซันจิ โซโล อูซบ แล้วก็ลูฟี่นั่นเองนะ นี่แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งส่งมาให้ผมเป็นคาคาชิระดับ เอส พี เลยนะทุกคน ผมไม่แน่ใจมันออกจากกล่องไหนเหมือนกันนะ สวยมากๆนะครับ ใบนี้ก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่ส่งมาให้นะ ระดับ เอส พี ศูนย์สองสี่ นะครับ ค่อนข้างหายากนะ แล้วก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะราคานะตอนนี้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็มีน้องหลายๆคนถามมาเหมือนกันนะ การ์ดผมใส่ sleeve ผมใส่ sleeve อะไร ผมใส่ sleeve เป็นอันนี้นะของอันต้าโปนะครับ ก็ตกซองละเกือบบาทนะ ต่อหนึ่งซองแพงเหมือนกันนะ แต่ว่าคุณภาพดีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอา art ของกล่องนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่เขาล่ำลือกันว่าก็เกลือพอสมควรนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นลิขสิทธิ์ต่างๆของตัวนี้โบรุโตะนารุโตะอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอแกะเลยแล้วกันก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็ฝากทุกคนกด Like กด Share และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ จะได้มีคลิปให้ดูกันเรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็อีกสองกล่องที่เหลือเนี่ย อยากดูกล่องไหนก็คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวมีเวลาก็คงเดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วกัน ทุกกล่องเลยนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เออ โอเค อย่างเรื่องราคาเรื่องอะไรนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ มันแล้วแต่ตลาดแล้วแต่แบบความต้องการของคนเนาะ แต่เท่าที่รู้ก็คือ พวกกล่องเก่าๆนะครับอย่างแบบว่ากล่องสีฟ้ากล่องสีส้มอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างหาซื้อยากแล้วนะอย่างตัวนี้จริงๆอย่างกล่องเนี้ยผมสั่งเป็นกล่องล่างเซียนนะครับแต่ว่าได้กล่องนี้มาผมคิดว่าของมันน่าจะหมดอ่ะแล้วก็เขาก็เลยส่งกล่องใหม่มาให้สั่งจาก AliExpress ก็เลยขี้เกียจมีปัญหาอะไรก็เออช่างมันเถอะแล้วก็เอากล่องเซียนนี้มาแกะแล้วกันในอนาคตเนาะโอเคเราไปดูกล่องนี้ละกันนะครับลืมบอกให้ฟังนะครับสำหรับเอ่อการ์ดของ Pierrot China อันนี้ก็คือมันสามารถส่งเกรดได้แล้วนะทุกคนสำหรับ เอ คิว ซี นะแต่ว่าแบรนด์อื่นที่ผมยังไม่แน่ใจนะผมมาถ่ายคลิปนี้ก็คือน่าจะเป็นเดือนแล้วเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะไปส่งเกรดมาแล้วนะแบบการระดับสูงๆพวก เอส พี พวก เอ็น อาร์ อะไรพวกนี้นะเออก็ยินดีกับเพื่อนๆที่เก็บการ์ดจีนแบบถูกลิขสิทธิ์แบบนี้ด้วยนะจะได้มีการ์ดแบบเกรดให้กับเขาสักทีเนาะโอเค ถ้าผมจำไม่ผิดด้านในน่าจะมีสามสิบซองหรือเปล่าเดี๋ยวขอนับก่อนนะ คือเอาง่ายๆเลยนะทุกคนก็ ถ้าเป็นกล่องระดับที่หนึ่งก็คือเป็นกล่องฟ้าที่ผมแกะไปมันจะมีกล่องเหลืองแล้วก็ล่าสุดน่าจะเป็นกล่องส้มดูง่ายๆคือยิ่งซองเยอะก็จะแบบว่าค่อนข้างเกลืออะไรแบบนี้เนาะแบบไม่ได้การันตีอะไรถ้าอย่างกล่อง gen แรกที่เป็นกล่องฟ้าที่ผมแกะไปถ้าเทียบเท่าก็เป็นน่าจะเป็นกล่องเหลืองนะมีสามสิบหกซองก็คือในหนึ่งซองเขาเรียกเขาเรียกว่า booster pack ใช่ไหมครับ booster pack หนึ่งก็จะไม่ได้การันตีใบที่การันตีของเขาเป็นแค่ R foil เท่านั้นแต่เนี้ยคือฟอยล์ทุกใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างเออมีสามสิบซองนะเดี๋ยวเอาทีละสิบห้าซองแล้วกันนะทุกคนอันนี้ไว้ก่อน ซองที่หนึ่ง ก็ลืมบอกไปนะครับถ้าเป็นตั้งแต่กล่องแดงอันนี้ไปการ์ด R ก็จะมี run เพิ่มมาด้วยการ์ดอื่นๆด้วยเนาะพวกซากุระพวกนี้ ซากุระอาจารย์อิรุกะพวกนี้รหัสมันจะเป็นห้าศูนย์เก้าใช่ไหมอืมนี่แบบนี้นะครับ ในหนึ่งซองนี้ก็คือได้เซนเทนใบนี้ รหัสสี่สี่อันนี้น่าจะยังไม่มีนะ ซองที่สอง นี่นะครับเป็น เอส อาร์ ขึ้นมาเลยตั้งแต่ใบแรก พ่อของชิกะมารุนั่นเอง นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ซองที่สาม โอ้โห โอ อาร์ ครับเป็นจำไม่ได้นะใบนี้สวยมากๆเลยครับทุกคนดูสิ วิบวับวิบวับ นี่โอ้โห โอ อาร์ นี่ผมยังไม่มีเลยนะสักใบ ใช่ โอ อาร์ ป่าวะ โอ อาร์ หรือ ยู อาร์ วะเนี่ย โอ อาร์ นะครับดูรหัสด้านล่างนะเป็น โอ อาร์ ศูนย์สองสาม นะครับไม่รู้มันมาจากกล่องสีแดงด้วยหรือเปล่านะกล่องส้มไม่น่ามีป่ะ โอเคต่อไป คาริน ใบสุดท้ายเป็น น่าจะ เอส เอส อาร์ หรือเปล่านี่ เอส เอส อาร์ นะครับ กาละนั่นเอง ว้าว สวยดีนะครับ เอส เอส อาร์ ศูนย์สี่แปด เอส อาร์ เอส อาร์ ศูนย์สี่หนึ่ง เอส เอส อาร์ นะครับ เป็นโอบิโตะ ศูนย์สี่สอง นั่นเองนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ สวยสวยสวยไปนี้ยังไม่มีเลยใบสุดท้ายเป็น โอ อาร์ นะครับ รุ่นที่หนึ่งนั่นเอง ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ โห โอ อาร์ สวยมากๆเลยนะทุกคน ตอนแรกผมว่า เอส อาร์ สวยกว่านะ พอเจอ โอ อาร์ ไปนี่คือจบเลย ดูสิเทียบกันต่อไป เอส เอส อาร์ นะครับ Killer B นั่นเองใบนี้สีทองทอง เอส เอส อาร์ นะครับ เป็นกาละใบสามนั่นเอง เหมือนชุดเดียวกันกับซองเลยนะทุกคนดูสินี่เป็น อา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 แปลกๆละอ๋อ มันเป็น เอส อาร์ ใบนี้นะครับ ก็คือน่าจะต่ำๆมันน่าจะเป็น เอส อาร์ แหละครับทุกคน ในหนึ่ง หนึ่งซองเนาะ ผมนึกว่า R ครับทุกคนคิดดูดิ ธรรมดา ธรรมดา นี่ฮะ เอส อาร์ เหมือนถ้าใบแรกเป็น เอส อาร์ ใบหลังน่าจะเกลือมาเลย นี่ครับจริงๆด้วย ฟึบ นี่ ชิกามารุ เอส อาร์ นี่ครับ พวกนี้ก็คือเกลือมาเลย นี่ถ้าเป็น R ใบแรกก็คือค่อยลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าใบสุดท้ายจะเป็นอะไร เอส อาร์ นะครับ อันนี้มีเยอะแล้วครับหลายใบมากๆซ้ำเยอะมาก ก็ซองที่สิบห้านะครับเทมาริ เอส อาร์ แบบนี้ก็คือ เกลือนะครับนี่เป็น R ธรรมดาหมดเลย โอเคผ่านไปครึ่งทางนะครับต่อไปนะครับ สิบห้าซองสุดท้ายนะก็คือ เอส พี ยังไม่ออกเลยนะทุกคนดีที่สุดก็คือ โอ อาร์ สองใบเนาะ ซองที่สิบหกเลยละกันปุ๊บ นี่อย่างนี้คือเกลือเลยนะครับถ้า เอส อาร์ ออกมาซองแรกแบบนี้ ก็จะไม่มีอะไรเลยพวกนี้ นี่ อย่างนี้ก็คือเกลือเลยนะทุกคนไม่ต้องลุ้นใบอื่นเลย ซองที่สิบแปด อ่าใบนี้ได้ลุ้นเห็นเหมือนซาสึเกะใบนี้จะเป็น เอส เอส อาร์ หรือเปล่า ปักคุ้งเทนเทนซาสึเกะ ใบนี้เป็นซาสึเกะ เอส เอส อาร์ นะครับใบนี้สวยผมว่าสวยที่สุดใน เอส เอส อาร์ ของซาสึเกะแหละคิดว่านะ สัญลักษณ์ของซูซาโนะโอะหรือเปล่าด้านหลังนี้ผมไม่แน่ใจนะหรือไม่ก็เพิงดำ โอเคต่อ เอส อาร์ เนจิ ที่เหลือก็เป็น R ธรรมดาหมดเลย เราจะไปกันอย่างรวดเร็ว นี่นะครับเป็นอิทาจิ เอส เอส อาร์ ศูนย์สี่เก้า นี้อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะใครจำได้บ้างว่าผมมีหรือยังใบนี้ พวก ยู อาร์ อะไรยังไม่ออกเลยทุกคน <laughs> ปึ๊บปึ๊บอ่าใบนี้มีขอบทองลุ้นลุ้นลุ้นหน่อย เอ อาร์ นะครับเป็นเตอิดาระนั่นเองไม่อยากจะรู้ว่ากล่องแดงมันออก เอ อาร์ ด้วยนะ นี่อย่างสวยแล้วครับทุกคน เตอิดาระ เอ อาร์ ศูนย์หนึ่งสาม ตัว เอ อาร์ มันมีสีทองกับสีเงินนะครับนี่เป็นสีทองเนาะ ด้านหลังเป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่นะน่าจะใช่ นี่ก็เป็นใบธรรมดาทั้งหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเรียงใหม่นะเพราะว่ามันมีรันมาใหม่เนาะอย่างที่ผมบอกไป ผมไม่ค่อยชอบ Pierrot China อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับผมคิดว่ามันแบ่งแยกไปหน่อยสมมุติว่ากล่องแบบเริ่มต้นมันก็แบบมีแต่การ์ดเกลือๆในหนึ่งซองมันออก R R แบบเนี้ยคือออก R ธรรมดาแบบเนี้ยที่ที่เป็นฟอยล์เท่านั้นนะทุกคนเออผมว่ามันไม่ค่อยโอเคไม่รู้ว่าของพวกภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะเออแต่ผมไม่ค่อยชอบจุดนี้เท่าไหร่คือแบบอยากได้การ์ดดีๆก็ต้องซื้อกล่องแพงอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะอืม นี่ก็ไม่มีอะไรเนาะต่อ เหมือนจะได้ใบเดิมอีกแล้วฮานาบิดูไม่ออกแล้วนะว่าเป็นสาวสวยในภาคปูรูโตะเนาะยังกับเด็กผู้ชาย นี่ครับเป็นดีดาระ เอส อาร์ แบบนี้ผมก็น่าจะมีแล้วเหมือนกัน เป็นรุ่นที่สามตอนเด็ก ศูนย์สี่ศูนย์ นี่ก็ไม่มีอะไรละ เหลือกี่ซองนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าซองสุดท้ายแล้วนะทุกคน เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่า เอส พี หรือเปล่า นี่ เอส อาร์ ธรรมดาเท่านั้น มินาโตะนั่นเองนี่ก็ธรรมดาหมดเลย ซองที่ยี่สิบเจ็ด นี่ เอส อาร์ ซากุระโอ้โห ถ้าใครอยากเก็บหลายๆใบนะเก็บ เอส อาร์ เก็บอะไรก็เหมาะนะผมว่ากล่องพวกนี้น่าจะเหมาะ ไม่ใช่แบบหวังอะไรแบบสูงๆขนาด เอส พี อะไรพวกนี้เนาะ นี่อันนี้น่าจะเป็น เอส เอส อาร์ หรือเปล่าเนี่ยเห็นแวบๆ เดี๋ยวเรามาสรุปกันแล้วกันนะครับทุกคนว่าได้อะไรกันไปบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นระดับพวก เอส อาร์ ขึ้นไปนะ เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับ ขอแยกก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นแบบว่าระดับ เอส อาร์ นะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ใบนะครับ แล้วก็นี้เป็น เอส อาร์ นะครับ ถือว่าออกเยอะเหมือนกันเนาะ ก็มีโอปิโตะ หนึ่ง คิลเลอร์บี สอง กาละ สาม เนจิ สี่ แล้วก็ซาสึเกะ ห้า อิทาจิ หก เดอิดาระ เจ็ด นะครับ แล้วก็มินาโตะ แปด แล้วก็กาละซ้ำอีกหนึ่งใบเป็น เก้า ใบนะครับ แล้วก็ระดับที่สูงขึ้นมาอีกก็เป็นพวก ยู อาร์ นะครับ เป็นอันนี้นารูโตะอันนี้นะครับ ระดับ ยู อาร์ ยู อาร์ มันจะเป็น texture ตรงนี้จะเป็นแบบรอยขรุขระขรุขระหน่อยนะทุกคน เห็นแบบนี้ เออ แล้วก็ เอ อาร์ หนึ่งใบนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมได้ไปหรือยังในกล่องร่างเซียนอ่ะ แล้วก็นี้เป็น รุ่นที่หนึ่งนะครับ โอ อาร์ สวยมากใบนี้ ดูสิ ด้านหลังเป็นงี้ แล้วก็อันนี้ ใบนี้ก็สวยเช่นเดียวกัน นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เกลือไหมอ่ะผมว่าก็เกลือนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนก็ยังมีแบบ โอ อาร์ มาสองใบเนาะ แล้วก็ ยู อาร์ มาหนึ่งใบ ก็ยังดี เอ อาร์ อีกหนึ่งใบ ผมคิดว่าน่าจะถ้าขายราคาตัวนี้น่าจะแบบเท่าทุนกับกล่องราคากล่องนะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง BoomSteiger ด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาที่ผมลงใหม่เนาะ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ